ผมกัปตันชลธรครับ
ผมไว้ณวัฒน์ ภูที่งามครับ
ก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงเริ่มแรกครับ อาจจะแบบไม่ปังเท่าที่หวังไว้ แต่ก็ทีมงานก็พยายามแบบ แก้ไขอยู่แล้วก็ทำแบบหน้าที่ของแต่ละคนให้ดีที่สุดครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงถ่ายทำของพวกเราด้วย เราก็พยายามแบบพัฒนาในการแสดงมากขึ้นครับ
ก็เราก็ต้องปรับไปเรื่อยๆครับ ปรับตัวเองปรับ ให้เข้ากับบทบาทครับ ต้องเล่นให้ เราก็พยายามทำให้เต็มที่แล้วครับ
ก็ฉากนี้ก็เหมือนเป็นฉากที่ผมต้องเมาอะครับผมเป็นสร่างเมานิดนึงก็อาจจะแบบยากนิดนึงเพราะต้องทำตัวแบบมึนๆหน่อยอะครับ
ไม่เอาจะกลับบ้าน
อย่าดื้อได้ป่ะ จะกลับให้ป๊าตีไง
เป็นฉากที่ต้องถูหลังให้น้องครับ ก็ตอนแรกก็เขินๆก็ไม่กล้าแต่ มันคือหนังมันคือละครนะครับแล้วไงเราก็ต้องเล่นให้ได้เราเป็นนักแสดง
อาบน้ำนอนดีกว่า เดี๋ยวไม่สบาย
ถ้าที่ตรงนี้ มีกันและกันจะกลัวอะไรทำไม
ก็ฝากติดตาม The Six Season 2ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดผิดพลาดในประการใดก็ขออภัยด้วยครับ แล้วก็ฝากติดตามกันเยอะๆครับ ทางช่อง 9 Modern Nine TV ครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ 20:50 เป็นต้นไปครับ
ฝากด้วยนะครับ Love Sick Season 2ครับ ก็ จะผิดพลาดทุกการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็เราจะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดครับ